สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะครับ แล้วก็สวัสดีพ่อพี่น้อง ทางช่อง YouTube สุภูสุคนครับ หายหน้าหายตาไป2อาทิตย์เลยพี่น้อง ครับ บ้านผมฝนบ่ตกเลยได้ครับพี่น้องบ่ตกฝนบ่ตก3อาทิตย์ละ ก็น้ำในทุ่งนาบ่มีพอปักเบ็ดให้พี่น้องในเมืองเลย ก็มื้อนี้ว่าสิมาพาพี่น้องมาหาอยู่หากินในเก่าเนาะพี่น้องนี่ครับพามาลงห้วยทางหลังนี่ ก็เขาเริ่มสูบน้ำใส่เขาแล้วน้ำมันบกก็เลยสิมาลองปักเบ็ดเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ว่า สิพอมีแต้มให้พี่น้องในเมืองบ่ ก็แรงครับฝนบ่ตกเลย บางคนเพิ่นก็อยู่ตีนห้วยเพิ่นก็ได้สูบน้ำใส่เขาเนาะพี่น้อง ก็ไปครับผมเดี๋ยวเราไปเมืองไม้กันแล้วไปเมืองว่า ผมเอาเหยื่อหยังมาใส่เนาะพี่น้องเอาเหยื่อหยังมาปักเบ็ด ไปครับผมไปครับ มาครับผมพี่น้องนี่แหละครับไม้ก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไม้ห้วยแถวบ้านนี่แหละครับ เบ็ดกับ30หลังเอาพี่น้อง เหยื่อมันนี่ใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ มาพี่น้องเดี๋ยวผมปักให้มึง บ่ได้ปักเบ็ดเป็นอาทิตย์2อาทิตย์เลยพี่น้อง คือปลาคือสิมีดอก กับไม้นี่ผมใส่ดูอยู่พี่น้อง ปลาก็ได้หลายอยู่เลยพี่น้อง มาผมเดี๋ยวผมปักให้มึง ไส้เดือนก็เริ่มตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ปักก็ง่ายๆพี่น้อง คันตัวใดมันยาวผมก็สิหักครึ่งเนาะครับ เอาบิดมา30หลังมื้อนี้พี่น้อง ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยแถวบ้าน นี่ครับกับมันยาวผมก็สิหักครึ่งเนาะพี่น้อง หักไปใส่หลังอื่น กับตัวหนึ่งสิใส่ได้2ตัวพอดีพี่น้อง มาครับเสียบก็เสียบง่าย เสียบก็บ่ต้องให้มันจู้พื้นปานใดเนาะพี่น้อง นี่ครับ แล้วครับพี่น้อง ก็บ่มีปลาบ่วนปลาหยังเนาะพี่น้องเอ้ย ก็สิเงียบๆแท้ ห้อยเพิ่นลงเก็บผักบุ้งมื้อหนึ่งครับ ก็เลยให้เพิ่นเก็บผักบุ้งแล้วก่อนจังผมมาใส่เนาะพี่น้อง ผักบุ้งงามเลยครับ เหยื่อก็หายากกันเลยพี่น้องเอ้ย คุณนี่ก็ไปขุดน้ำสวนเพิ่นมา ใส่เป็นไส้เดือนแดงเนาะพี่น้อง สิดีกว่าเฮาใส่ ไส้เดือนไอ้กลมๆดำๆนะพี่น้อง นี่ครับ ปักประมาณนี้แหละ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับ ก็เดี๋ยวสักทุ่ม 2 ทุ่มเดี๋ยวผมสิพามาลุ้นเนาะพี่น้อง ว่าสิมีแต้มให้พี่น้องบ่ เบิ่งบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปใส่ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องยามเช้าๆ นะครับ กะเช้านี้สิพาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดเนาะพี่น้อง เบ็ดที่ผมใส่ไว้เมื่อวาน 30 หลัง เหยื่อไส้เดือน กับหมายห้วยทางหลังนี่ครับ ที่ผมใส่ไว้เนาะพี่น้อง กะเมื่อคืนบ่ได้พาพี่น้องมาลุ้นเลยครับ ก็เลยถือโอกาสมายามเช้าเลย เมื่อคืนบ่ได้มาเบิ่งเนาะพี่น้อง ก็เดี๋ยวไปเบิ่งยามเช้ากันครับ ว่าสิมีแต้มสิมีผลงานให้พี่น้องเบิ่งบ่เนาะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ นี่แหละครับ หมายที่ใส่เมื่อวานพี่น้อง หมายห้วย ลองมาหลังแรกก็บ่ถืกครับพี่น้อง บ่ได้มายามมื้อคืนมันสิคือบ่ล่ะพี่น้อง ยามเช้าบ่ได้มาถ่ายเหยื่อไว้ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ เผื่อมีแต้มเนาะพี่น้อง ไปครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ครับ อู้ มันดึงเข้าป่าเลยพี่น้อง โอ้ย หิวบ่เนาะพี่น้อง ยังมันก็ดึงเข้าป่านี่เถอะ มึงนำกันครับ โอ้ บ่อยู่ครับพี่น้อง เอียนบ่ผมอะ บ่อยู่ซ้ำครับ พุ่นหมากเบ็ด ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อน เดี๋ยวไปลุ้นกันใหม่เนาะพี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ ถืกได้ครับผมนี่ บ่เป็นมันดิ้นได้ อู้ มึง อู้ พี่น้องมึง ปลาหยัง โอ้ย พี่น้อง <laughs> บูใหญ่ ปลาบู พี่น้อง โอ้ ไม้นี่ก็มีปลาบูครับ ไป เอาเก่าพี่น้อง มันใหญ่อยู่ เอามาให้ผู้เฒ่าเพิ่นปิ้งเนาะ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ แต้มแรกแหกมานมาละ
มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ครับ ถืกได้พี่น้อง ปลาหยังบุ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บูน้อย ปลาบูกินเหยื่อดีเว้ยพี่น้อง ไส้เดือนนี่มันมักคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินลึกแท้ สิปล่อยจั่งใดเนาะพี่น้อง
ไปครับ เดี๋ยวหาวิธีปล่อยมันก่อน มันน้อยโพดพี่น้อง นี่เบ็ดเฮาครับพี่น้อง ยามมาได้เกือบครึ่งละ เหลือประมาณห้าหกหลังนี่แหละพี่น้อง สิหมดละ ไปพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตปล่อยมันก่อน เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเนาะครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง เบ็ดเฮาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ปลาบู่ใหญ่มาตัวหนึ่งครับ กับปลาบู่น้อยตัวหนึ่ง ผมสิปล่อยมัน มันปล่อยบ่ได้เนาะ ปลาบู่น้อยพี่น้อง ผมแกะออกแล้วมันตาย เออ พี่น้อง บ่ค่อยหมานเลยช่วงนี้ ครับพี่น้อง ปลาบู่ ใส่งามไม่ได้ครับพี่น้อง เอาไปผู้เฒ่าเพิ่นปิ้ง กับเบ็ดทั้งหมดแล้วพี่น้อง เบ็ด 30 หลังครับ ก็เมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับ มันติดหลายหลังอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่อยู่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ก็ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย หากินก็มีมื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะครับ เนี่ย ได้ส่ำนี้ พอผู้เฒ่าเพิ่นได้ปิ้ง ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจกับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับพี่น้อง ก็ช่วงนี้น้ำบ่ทันมีเนาะ น้ำในทุ่งนาบ่ทันมี บ่ทันพอปักเบ็ดให้พี่น้องได้เบิ่ง ก็คันมีน้ำก็เดี๋ยวสิลุยปักเบ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ก็ผมก็สั่งเบ็ดเข้ามาใหม่นำ 100 หลังเนาะพี่น้อง แต่น้ำบ่ทันมีเลยครับ น้ำบ่ทันมีใส่เลย คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับพี่น้อง กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ